สาธุสาธุตามนำทางนะ
ครับ
นำแสง พระพุทธองค์ทรงแจกของส่องตะเกียง เลี้ยงคนทั้งโลกจนดับทุกข์ดับโศกแก่ชาวมหาชนคนทั้งหลาย บัดนี้ เราก็มาธรรมะสนทนาธรรมะก่อนนอน นะครับกันสัก เล็กน้อย เพื่อที่จะผ่อนคลายให้เราได้มี จิตของเรามีสติที่ ได้มาอบรมบ่มนิสัยให้มัน มากขึ้นเพื่อที่จะได้เป็นหนทางที่จะนำทางไปสู่ การดับทุกข์ทั้งปวง ก่อนที่เราจะหลับนอนเราก็วางกายวางจิตแล้วก็สำรวจให้ด้วยสติสัมปชัญญะแล้วก็บอกว่า เราภาวนาก่อนหลับว่า เราตื่นประมาณสัก กี่โมง ตีสี่ตื่นนี่คือการฝึก สั่งจิตไว้ก่อนนอน เพราะว่าดูที่พอตอนตื่นเนี่ย มันก็จะตื่นยังไง มันก็จะตื่น แรกๆใหม่ๆนี่มันจะตื่นไม่ตรง มันจะไปตีสี่สิบห้านาที แล้วเราสั่งอย่างเงี้ยทำอยู่อย่างเงี้ย บ่อยๆเดี๋ยวมันก็จะเข้าร่อง มันจะตื่นตรงเวลาเป๊ะนี่คือความอัศจรรย์ของจิตที่เราฝึก จิตที่ฝึกดีแล้วเนี่ยมันจะนำพานะมันก็เหมือนกับ นำพาสิ่งที่ให้เราได้เดินสู่ หนทางแห่งมรรคาได้ถูกต้อง ดังนั้นจิตนี้มันจะต้องดิ้นรน เราก็พยายามที่จะดูแล ให้รู้เท่าทันมันให้มันได้อยู่ในโอวาท มันจะทำอะไรมันจะคิดอะไร ให้เราเห็นให้เรารู้ให้เราได้ดูมัน อยู่ห่างๆเห็นดูนะ เราก็ฝึกทำอย่างเงี้ยทำบ่อยๆทำบ่อยๆทำเนืองๆถ้ามันเผลอไปไหนก็ปล่อยมันไป นึกได้แล้วนึกได้ก็ดึงกลับมาพอมีสติก็ดึงกลับมา เราดึงกลับมาจนกระทั่งว่ามันอ่อนแก่การงาน มันเหมาะสมแก่การงานที่เราจะใช้งานมันได้ มันอยู่ในโอวาทเราก็สามารถที่จะทำอย่างไรก็ได้คราวนี้ เพื่อที่จะได้ เห็นมันชัดเจน นะเราก็สัมปชัญญะมันก็เกิดขึ้น เมื่อสติของเราระลึกได้เราก็ขยายให้รู้ตัวทั่วพร้อมเห็นทั้งกายเดินยืนนอนนั่ง เราก็มองเห็นอย่างชัดเจน ชัดเจนยิ่งขึ้นมีสติมากยิ่งขึ้น เมื่อมีสติมากยิ่งขึ้นตัวนี้แหละเป็นบาทฐานแรก ที่ทำให้เราได้มี ความรู้เห็นในการที่ การปรุงแต่งของสังขารทั้งหลายทั้งปวง เมื่อสังขารมันคิดขึ้นมามันก็จะเห็นเด่นชัด ว่ามันคนละตัวกันกับจิต เมื่อเราเห็นสภาวะของความคิดเห็นสภาวะของการปรุงแต่ง ก็เท่ากับว่าเรากำชัยชนะเราเท่ากับมองเห็น เรารู้จักแยกย่อยออกแล้วว่า ธรรมะทั้งปวงเราจะเห็นว่านั่นแหละ คือสิ่งที่เราต้องการนะปกตินี่เราไม่เคยเห็นมันคิด ไปคิดมาเราก็ไม่เห็น แต่พอเรามาปฏิบัติเนี่ยเราจะรู้เท่าทันความคิด เมื่อเรารู้เท่าทันความคิดมันก็ จะเริ่มมีบทบาทเราจะเริ่มเห็นธรรมะขึ้น ความคิดก็ไม่ใช่เรา ตัวความคิดปรุงแต่งทั้งหลายนี้ไม่ใช่เรามันเกิดจากสภาวะของสังขารธรรมชาติที่ปรุงแต่งนั่นเอง ดังนั้นเราก็จะแยกย่อยออกมาได้อย่างชัด เมื่อเรารู้เท่าทันตรงนี้แล้วคราวนี้เราจะสามารถที่จะเข้าใจในสภาวะธรรม ชั้นละเอียดเข้าไปอีกเราก็จะเห็น เราก็เห็นทันเมื่อมันคิดอะไรเราก็เห็นทัน มันก็หมดกำลัง มันไม่ใช่เราชัดเจนเลย เราก็มาดูตัวสภาวะที่เราเห็นอยู่เนี่ย เรารู้อยู่เนี่ยมันก็เห็นว่าไม่ใช่เราอีกชั้นหนึ่ง มันไม่ใช่เราอีกแต่สภาวะรู้เห็น เราก็วางอีกชั้นหนึ่งเพราะมันยังเกิดดับเกิดดับอยู่ ทุกอย่างที่เข้ามาก็เกิดขึ้นแล้วก็ดับลงแสดงว่าจิตทุกดวงยึดไม่ได้ ดังนั้นมันไม่ใช่เราอย่างแน่นอนนี่แหละสิ่งที่เราจะเห็นเมื่อเราเห็นว่ามันไม่ใช่เรา มันก็จะวางเองอ่ะวางเองวางรูปวางนามวาง เรียกว่าวางรูปหนึ่งขันธ์สี่นี่มันจะวางของมัน วางของมันมันก็จะหลุดออกจากสภาวะแห่งการยึดมั่นถือมั่น มันเห็นตามความเป็นจริงของกายเป็น จิตเป็นมันก็จะเห็น ชัดเจนคราวนี้มันก็ไม่มีอะไรมากระทบสัมผัสกับสภาวะที่มันหลุดออกจาก สังขารไปได้ มันก็จะอิสระจากอารมณ์ทั้งปวง ไม่มีอารมณ์ใดไปกระทบกระทั่งมันได้แล้ว มันก็จะมีความอิสระเสรีตรงนี้แหละที่เราต้องมีให้ได้ คราวนี้เราก็จะอยู่ในโลกนี้เราดำเนินชีวิตไปอย่างมีอิสระ ไม่ผูกพันมั่นหมายกับสิ่งใด เราทำไปตามหน้าที่ของตนของตน พบบุคคลสิ่งของมันก็ไม่ เข้าไปยึดไม่เข้าไปมันจะใช้แบบไม่มีคนใช้ มันจะทำอะไรก็ไม่มีคนเข้าไปเสพ มันก็ เป็นความอิสระอย่างยิ่ง มันเป็นสภาวะที่ตื่นเนี่ยเราสติเราฝึกจนกระทั่งว่ามันมีสติอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าเวลาใด ตื่นปั๊บก็มันระลึกรู้ได้แล้วมันเห็นแล้วมันมีแล้ว ความรู้ตื่นเบิกบานมันก็มีอยู่อย่างนี้ มันจิตของเราก็มีพลังไม่หดหู่ไม่เศร้าหมองไม่หวั่นไหว ไม่ขึ้นขึ้นลงลงไม่ฟูฟูแฟบแฟบ เราก็อยู่อย่าง อิสระเสรี สิ่งที่ไม่มีเครื่องร้อยรัดมันอิสระไหมล่ะ นี่แหละเราแสวงหาเราพึงทำบ่อยๆทำอยู่เนืองๆมีอริยทรัพย์อันใดที่จะเกิดกว่าการได้เห็นอริยทรัพย์ ที่เกิดขึ้นคือสติปัญญาญาณของเรา ทำให้มันเห็น ปัญญาเกิดขึ้นมันก็เป็นอริยทรัพย์ที่เราได้อาศัยอริยทรัพย์อันนี้แหละอันประเสริฐ เพราะสิ่งของอื่นมันสลายไปหมดมันตั้งอยู่แล้วก็ดับไป มันเป็นสิ่งที่ไม่สามารถ พึ่งพาอาศัยได้นอกจาก สภาวะของธรรมะที่เรา ได้รักษาเรา เราก็อยู่รอดปลอดภัยนะเรามีชีวิตยาวนาน ร่างกายของเราก็ เป็นประโยชน์ เราทำอะไรก็คิดดีพูดดีทำดีไปในสิ่งที่ดีๆอยู่เสมอ ดังนั้นขอให้เราทุกคนพยายามนะครับอย่าประมาท พยายามทำให้มากเจริญให้มากโอกาสของเราเพราะไม่มีใครที่จะช่วยเราได้พระองค์เป็นผู้ทรงชี้ทางเท่านั้น ส่วนทางเดินการเดินนั้นการปฏิบัตินั้นมันอยู่กับเรานะครับขึ้นอยู่กับตัวเรา เราก็สามารถที่จะ ดำเนินชีวิตได้ด้วยตัวของเราเอง ครับขอให้เข้าถึงธรรมะกันทุกคนนะครับสาธุครับตาวินัยสวัสดีน้องคาเบล นะครับ สวัสดีพี่วินัย